มาเก็บยอดยานางพี่น้อง ในป่าส้มมะนาว ป่ามะนาว ป่า เขาเรียกอะไร ป่ามะนาวแล้วก็ป่าส้มเขียวหวานนะคะ ส้มเขียวหวานนี่ต้นนี้หลงพี่น้อง นัก ดู เดี๋ยวป้าจะให้ดู ส้มเขียวหวานในตะกร้า โอ้ย เขือร้อนมาก เดี๋ยวป้าเก็บส้มเขียวหวานใส่ตะกร้าเนี่ย เอาไปกินบ้านพี่น้อง นี่ยอดยานาง หาไล่เก็บยอดยานาง พอดีมาเจอส้มนะ ส้มหลงพี่น้อง ดูมะนาวนะคะ อันนี้ยังไม่ดีเก็บนะพี่น้อง มะนาวยังลูกอ่อนอยู่นะคะ นะคะ ไร่มะนาวพี่น้อง โอ้ ส้มมันหลงอยู่นู่นก็มีนะ ลูกเหลืองๆ นะคะ เสียงนกกระเหว่า ถ้าจะร้อน ถ้าจะแรงน่าดูอะ ยายปาอยู่บนเดินที่นะคะ ยายปาหาเก็บยอดยานางพี่น้อง โอ้ย จะเป็นลม ฮ้อนเนี่ย หาเก็บยอดยานางในที่พี่น้อง เพราะว่าที่เราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ เราก็เลยเก็บได้เนาะ เนี่ย ยอดอ่อนๆ เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวป้าจะเอาไปกินต่างแดนนะคะ ไม่เอาใบนะคะ เอาแต่ยอด ยอดอ่อนๆ ใบอ่อนๆ นะพี่น้อง นี่ป่ามะนาวค่ะนะพี่น้อง เมื่อก่อนเป็นป่าส้มค่ะ ปลูกส้มแล้วก็ปลูกมะนาวแซมนะคะ พอส้มมันหมดสภาพนะคะ ก็มะนาวก็ได้เก็บผลพอดีนะคะ เป็นส่วนผสมที่แรกอะพี่น้อง กู้กู้ฮะ ดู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  ยอดยานางเนี่ย อ้วนตรุบ นี่ยอดอ้วนตับเลยนี่ นี่แม่นบ่ลำแม่นกันเนี่ย นี่มันอ้วนจนไม่รู้ว่าเป็นยอดยานางอะไรนะคะพี่น้อง ยายปลาจะรูดเอาใบอ่อนๆ นี้เลยนะคะ เนี่ย โอ้ เยอะ นี่เยอะ เยอะ ที่จริงมันมีทั้งเขาเลยนะพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีคนเก็บกินอะนะคะ หนอนบ้าง นกบ้างมาจิกนะ มันเพราะมันหวานเนาะนะคะ ยอดอวบอัน เยอะ ฮะ นี่ โอ้ พี่น้องนี่ แม่นทั้งนั้นเลย ยอดยานางทั้งนั้นเลยนะฮะ ยอดอ่อนๆ ม่อนๆ เมื่อกี้ยายปลาเห็นตรงไหนอีก นี่ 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 เก็บยอดยานางกันพี่น้อง โอ้ นี่ สวิวสวยนี่ โบกธงสวิวสวย เนี่ย